วันนี้พานางมาด้วยนะครับ นางอยากมาตกปลา
นิดเดียวพอ
ปลาแบสตัวใหญ่นะครับ ปลาช่อนไม่ต้องเอานะครับ คันไม่ไหว คันกับสายไม่ไหวนะครับ กับลอกด้วย มันได้ก็เอาตัว จวดอีกแล้วนะครับ สายปลาแบสนะครับ ดูขนาดไซส์ ไซส์แต่ละตัวนะครับ สี่สิบห้าสิบ โลหกโลเจ็ดได้ ปึ๊บ กล้องอยู่ไหนวะ ปลาแบสใหญ่ อืม วิ่งอย่างแรงเลย โอ้แบสคุยครับ <laughs> ใหญ่ครับ ฟีโลฟอกครับ
ไหนดูที่ต้อง
กัดอย่างแรงครับ ฟีโลฟอก
โอ้ กัดดังตับเลย
ดูขนาดมือครับ
เฮ้ย ล้วงเข้าปากเลยครับมาแล้วครับหนึ่งแต้ม
ไซส์อย่างใหญ่ ถ่ายรูปหน่อยพี่ ปล่อยครับ ได้เราก็ปล่อย ประมาณโล โลสี่ ชั่งน้ำหนักดูครับ ผมนึกว่าไอช่อน ใช่พี่ สิบสองยี่สิบห้า โลสาม ปล่อยครับ เอา เอาเลยพี่ เอาเลยพี่ เอาเลย
ท่านหรือแฟต
ได้ช่อนนะ
ตอนนี้
ช่อนช่อนช่อน ช่อนเล็กเหรอ
หรือว่า มาถูกแล้ว
ช่อนเล็กอะ
เอ้าช่อนเล็กก็ยังซ่อน
ช่อนเล็กก็ยังดีครับ
นี่
นี่ไงครับฟีโรฟ็อก สีขาวครับ เต็มคำไซส์โลสองครับ
ตกเองโฆษณาเองด้วย
ประมาณ
เออเยอะ
ห้าสิบได้ครับ
โอ้มิดเลยนี่หว่า
ส่งยาวฟีโรฟ็อก
เจ็บนี่หว่า
ไม่ตายมั้ง
เนี่ยเดี๋ยว โอ้เข้าเพดานเลย อย่างนี้ไม่ได้หรอป่ะ
ซ้ำไหมเนี่ย
เราเลือกใจไปเว้ย
ปลาใหญ่ครับ
몇 마리 잡았어? 응? 몇 마리 잡았어? 한 마리밖에 안 잡았어?
ปล่อย ปล่อยไป เรียบร้อยบ๊ายบายเจอกันใหม่ปีหน้าใหญ่กว่านี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ กวาดอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ ใหญ่ไม่เคยใหญ่ เชาะ อ๋อจริง
แล้วดีนะ
แบดอีกแล้ว แบดคุ้ย จองถ่ายรูปบ่
ไปถ่ายรูปกันหน่อยไปไปถ่ายรูปคู่กับป้าหน่อยไป
แบดเซ่
เอาอีกครับของข้าวหมานจริงๆ
ฟีโลฟอกครับ ฟีโลฟอก
นะ
เลขสามครับ
ลงคอเลยนี่ว่า
จองถ่ายรูปบ่เอา เอามาถ่ายเอา เอาที่ถ่ายให้ถ่ายไปโปรโมท
เออ
เออโซ่ตัว
เออ
ปากเจ๊เจ๊เจ๊ มาตอนนี้ หนาวหนาวเดี๋ยวพวกขยับ
ส่วนหมูกลับ
แน่เห็นมาตอบ
ผมไม่เห็นหรอก
แน่เห็นผมวะ
อ้าว
นี่ไม่ได้ส่งตกผมนานเลยอ่ะ คือจะเลิกอ่ะ
อุ้ย อุ้ยหมดมือ
เฮ้ๆบายบายเจอกันใหม่ บ้านเกาหลีครับบรรยากาศ บ้านโคตรสวยครับบรรยากาศก็ดีนะครับ บ้านเขา เป็นค่อยไปเก็บที่นั่น อุ้ยกัดบ่ขาดเบิ้งแต่ป่าก็ยังบ่ขาดแล้วมาเขียวเอาถือขั้นนี้ ปูซุยปูแย่งปลาตัวนี้ ปูแย่งปลา
จากอันตันมาหุไกด้วย